เรื่องตรรกศาสตร์นะครับ จริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้ปีที่แล้วปี 63อ่ะปี 63 ก็ออก นะปี 63 ก็ออกซึ่งมันจะอยู่ในคณิตม.ปลายนะ มันจะประมาณสักมันน่าจะเป็นเรื่องที่3อ่ะ ในที่เราเรียนนะ เราขึ้นมาม.4 ใช่ไหมเรื่องแรกมันจะเป็นเรื่องของเซตนะ เรื่องเซตเนาะเป็นเรื่องที่1นะครับเรื่องที่2เนี่ยก็คือ real number เนาะก็คือจำนวนจริงนะครับแล้วเรื่องที่3ก็คือไอ้เรื่องนี้แหละตรรกศาสตร์เราจะเรียนเรื่องที่3นะ เพราะนั้นเดี๋ยวพี่จะอธิบายเบื้องต้นก่อนนะครับการที่เราจะเรียนเรื่องนี้นะครับขั้นแรกก็คือน้องต้องจำตารางอันนี้ให้ได้นะตารางอันนี้เขาจะเรียกว่าตารางค่าความจริงนะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า truth table นะตาราง ค่าความจริงเนาะ หรือ truth table ในตารางค่าความจริงเนี่ยมันจะมี symbol หรือว่ามันจะมีสัญลักษณ์ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยหลักๆนะมีทั้งหมด4อันก็คืออันนี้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 นะครับ ภาษาไทยอ่ะอันเนี้ยมันจะเรียกว่าและนะภาษาอังกฤษคือ and เนาะ and อันนี้ภาษาไทยเรียกว่าหรือนะอันนี้เรียกว่าถ้าจุดจุดจุดแล้ว อันนี้เรียกว่าก็ต่อเมื่อ ให้เราจำเป็นภาษาไทยไปเนาะเพราะว่าเราข้อสอบมันก็เป็นภาษาไทยนะ ก็ต่อเมื่อส่วนไอ้นิเสธตัวนี้ก็คล้ายๆกับที่เราเรียนกันมาเลยนะนิเสธตัวนี้ก็คือเป็น ภาษาอังกฤษมันก็คือคำว่า not เนาะก็คือเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกันนะครับ not true นะครับ not true จะได้ false นะ not false จะได้ true อย่างนี้เนาะวิธีการจำวิธีการจำพี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ย น่าจะจำไม่ได้หรอกเพราะว่าอย่างแรกก็คือเราเรียนไปนานแล้วนะครับเราเรียนไปตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ม.ปลายนะตั้งแต่ประมาณตั้งม.4 อะไรเงี้ยคือเราเรียนกันไปนานละเดี๋ยวพี่จะสอนใหม่นะแต่ว่าหลักการจำมันไม่ได้ยากนะและนะครับให้น้องจำแบบนี้นะมันจะเป็นจริงแค่กรณีเดียวนะก็คือจะต้องจริงทั้งคู่ประพจน์เนี่ย P กับ Q เขาเรียกประพจน์นะ จะต้องเป็นจริงทั้งคู่จริงและจริงถึงจะได้จริงถ้ามี F โผล่มาตัวเดียวเห็นไหม มี F โผล่มาตัวเดียวมันจะได้ false เลยนะครับมันจะตรงข้ามกันหรือเลยนะหรือจะเป็นเท็จแค่กรณีเดียวเท่านั้นก็คือต้องเท็จทั้งคู่แต่ถ้ามี true โผล่มาสักตัวหนึ่งเนี่ยมันจะได้ true เห็นปะ อันนี้คือวิธีการจำนะและจำแบบนี้เป็น true กรณีเดียวก็คือ true ทั้งคู่หรือจำแบบนี้ก็คือเป็นเท็จกรณีเดียวก็คือต้องเท็จทั้งคู่นอกนั้นก็คือ true หมดเลย นะครับต่อมาเป็นถ้าแล้วเป็นเท็จแค่กรณีเดียวเท่านั้นก็คือกรณีนี้ก็คือถ้า true แล้ว f เนี่ยถึงจะได้ f นอกนั้นได้ true หมดเลย นะครับก็ต่อเมื่อจำแบบนี้นะครับเหมือนกันเป็นจริงเหมือนกัน เป็นจริงนะ เหมือนกันเป็นจริงเป็น true นะครับต่างกัน ต่างกัน false นะ เหมือนกันเป็นจริงก็คือ true true อย่างเงี้ยครับ true true อย่างเงี้ยมันจะได้ true เห็นไหมกันได้ true false false อย่างเงี้ยจะได้ true เห็นไหมเหมือนกันเป็นจริง ต่างกันเป็น false true false หรือ false true จะได้ false นะครับ เพราะฉะนั้น 4 ตัวนี้มันจะต้องจำแบบนี้นะ แล้วพี่จะบอกว่าถ้าน้องเรียนเรื่องตรรกศาสตร์ หรือว่าเรียนเรื่องนี้ ถ้าน้องจำตารางนี้ไม่ได้นะครับ เรื่องนี้ ทุกอย่างในเรื่องนี้ก็คือน้องจะไม่สามารถทำได้ เพราะว่าทุกอย่างในเรื่องนี้มันจะอ้างอิงจากตารางค่าความจริงนี่แหละ มันจะอ้างอิงจากตารางนี้เลย น้องต้องจำตารางนี้ให้ได้ โอเคป่ะ